ห้าไป อ่าฮะเป็นไง สูตรแช่อิ่มฮะผม โอ้ยมาเบิ้ลสองอย่างนี้มาเบิ้ลสองอย่างนี้ วันนี้นะฮะกับ NIKKE อัป patch ใหม่มาแล้วในวันนี้มีตัวละครใหม่มานะครับชื่อว่าโมรันนั่นเองนะฮะหนึ่งในราชินีใต้พิภพเป็นตัวละครที่ค่อนข้างบ้าพลังเลยทีเดียวนะฮะใครที่ได้ไปดูเนื้อเรื่องของเธอแล้วก็จะรู้นะครับว่าเอ่อค่อนข้างจะเป็นคนที่ซื่อตรงไม่ค่อยใช้หัวคิดในการใช้เล่ห์เหลี่ยมสักเท่าไหร่นะฮะใช้พลังเข้าสู้อย่างเดียวเลยก็มี Daily Login นะครับผมเจ็ดวัน แจกวันที่เจ็ดเนี่ยก็แจกตั๋วสิบใบธรรมดานะครับไม่ได้เป็น limited นะฮะก็เหมือนปกติทั่วไปแน่นอนว่าเป็นกิจกรรมเนื้อเรื่องของโมรันนะฮะผมก็เคลียร์ไปแล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนี่เหมือนแบบ นักเลงของเมืองโคตรเท่ก็เข้ามาเล่นกันแล้วกันนะครับผมและแน่นอนว่ามันก็ต้องมีตัวละครมานะครับผมวันนี้เราก็ ถามว่าอยากได้ไหมเนี่ย ก็ไม่เชิงว่าอยากได้สักขนาดนั้นนะฮะแต่ว่าพอได้อ่าน detail ของเธอมาบ้างแล้วเนี่ยผมมัน ผมมีความรู้สึกว่าอยากจะลองเหลือเกินกับความถึกของเธอนะครับเพราะว่า skill ของเธอเนี่ยตัวเธอเป็นสาย defense แล้วก็มี skill ที่ถ้าไม่มีตัวละครเอามาลองในด่านเนี่ยในห้องทดลองอ่ะศัตรูมันไม่ได้โจมตีเราแบบหนักๆมันเราแค่เอาไว้ทำ damage เฉยๆเพราะงั้นเนี่ยสำหรับสายแท้งเนี่ยมันก็จะโชว์ประสิทธิภาพได้ไม่เยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แน่นอนว่าเราต้องเปิดนะฮะเพราะงั้นเนี่ยถ้าเปิดได้เราก็จะรู้รายละเอียดมันมากขึ้นแต่ถ้าเปิดไม่ได้ คลิปรายละเอียดตัวละครก็ ทำเท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับโอเคมาลุ้นกันนะครับผมแน่นอนว่าผมไม่เอาตั๋วทองไปซื้อหรอกนะผมว่าตั๋วทองเนี่ยผมเอาไว้เก็บไว้เอาพิวกริมดีกว่า เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ของโมรันน่ะมันก็ สองเปอร์เซ็นต์ มันก็ไม่ได้คีขี้เหร่นะฮะ ไปตอนนี้ผมมีหกร้อยเอ้ยผมมี หกพัน เพชรแล้วก็มีตั๋วสิบใบ เพราะงั้นเราก็จะเปิดได้สามสิบโลนะฮะลองมาดูกันว่า สูตรเดิมยังใช้ได้ไหมนะฮะกดแช่อิ่ม มาดูว่าสูตรแช่อิ่มยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไป อ่าฮะเป็นไง สูตรแช่อิ่มฮะผม โอ้ยมาเบิ้ลสองอย่างนี้มาเบิ้ลสองอย่างนี้ จัดไปสิครับผมมันโมรันมาแน่ๆอยู่แล้ว เอ้าพิวกิมมาก่อนว่ะตัวอะไรมาอย่าบอกนะว่า โอ้ลาพันเชลเฮ้ยดีดีลาพันเชลลาพันเชลจะได้ของผมก็จะได้ครบสามดาวแล้ว แหมนึกว่าจะได้ไอ้สกาเลตหรือตัวที่ยังไม่ได้โดโรธีเงี้ยโดโรธีก็อยากได้ มิสซิลิสมาไม่ใช่แล้ว ว่าแล้วมิสซิลิสก็ไม่ใช่แล้ว โมรันมันอยู่ทีมไหนวะเตต้าเออ อ่ะโอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ ลาพันเซลมาลาพันเซลได้สามดาวแล้วโอเคไปกันต่อครับผมยังเหลือได้อีกสองรอบ ไป ลุย มาครับผมสูตรแช่อิ่มเหมือนเดิมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไป แตกว่ะ แตกว่ะ ม่วงเลยม่วงหมดเลย ไม่เป็นไรครับผมโอเคไม่เป็นไรมาเราไปต่อกัน อีกสิบโลสุดท้ายมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ไปโอ้โหเว้ย วู้ฮู้ สามติดสองครับสามติดสอง เตต้ามาเตต้ามา เตต้ามา พิวกลิมว่าโดที โดโดโล โอ้โหโมเดอร์เนียว่ะ อ่าโอเคโอเคโอเค มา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  ควันหลงจากแพทที่แล้วปะเนี่ย อ่า ไม่ได้ครับผมไม่ได้โมรันไปได้ ไปได้สองพริวกิมมาแทน ถามว่าเสียดายไหมก็ นิดนึงนะฮะแต่ก็โอเค limit break ลาบันเชล สามดาวเรียบร้อยไป แล้วก็โมเดอร์เนียใช่ไหมเมื่อกี้ได้โมเดอร์เนียมา สองดาวแล้วโมเดอร์เนีย โอเคแกร่งขึ้นไปอีกหน่อย แล้วก็โครใช่ไหมโครผมนี่ สามยังวะ สามไปแล้วอ่ะรอบนี้ก็เสริมแกร่งพอเลเวลหนึ่ง อืม อืม เดฟ เก้าพัน ถึกขึ้นไปอีก เอ่อ ก็ ถึงจะน่าเสียดายก็เถอะนะครับผมแต่ก็ เธอไม่มาจริงๆนะฮะก็อาจจะไม่ได้ลองความถึกความทนของเธอนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปทำ เท่าที่ทำได้แล้วกันนะครับเพราะว่ามันมี ให้ทดลองเล่นอยู่นะครับได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นแหละ แต่เดี๋ยวก็มีตั๋วอีกสิบใบนะครับก็เดี๋ยวไว้ค่อย อีกสิบใบนั้นมาลองเปิดอีกทีนึงกันเปิดอีกรอบนึงถ้าได้ก็คือจะได้เอาตัวมารีวิวนะฮะ โอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็หวังว่าคนที่อยากจะได้ตัวแท้งเนี่ย ก็หวังว่าจะเปิดได้โมรันนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ ออกแบบมาได้สวยนะนะฮะถึงเธอจะเป็นผู้หญิงห้าวๆไปหน่อยก็เถอะนะครับผมก็ขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากช่อง ซี เอ Story เอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ